หุ้นเด่นวันนี้ก็เลือกโรงพยาบาลมาซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ laggard นะครับเมื่อวานนี้มีประชุมวิเคราะห์ด้วยแล้วก็พี่อ๋องก็
อืม
บอกว่าโทนเนี่ยก็ค่อนไปในทางบวกนะ รายได้นะปีนี้เนี่ยผู้บริหารตั้งเป้ารายได้ไว้ 8,000 ล้านนะซึ่ง ถ้าเกิดว่าแล้วก็ยังยืนยันเป้านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอา9เดือนมาลบเนี่ยแปลว่าไตรมาสที่4เนี่ยรายได้จะต้องอยู่ที่
ค่ะ
2,400 ล้านซึ่ง
อืม
จะโตจาก Q3 นะฮะ Q3 2001 ซึ่งอันเนี้ย ปกติอะไตรมาสที่4โรงพยาบาลอะ จะดีไม่เท่า
อืม
Q3
อืม
แต่ถ้าผู้บริหารคงเป้า 8,000 แปลว่า CHG จะเห็นรายได้ Q4 ที่ดีกว่า Q3
อืม
ซึ่งถ้า Q4 ดีกว่า Q3 เนี่ยก็ลุ้นได้เหมือนกันว่ากำไร Q4 อาจจะดีกว่า
ค่ะ
Q3 นะเพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าเป็นโมเมนตัมบวกแบบตรงๆเลยนะครับซึ่งแรงหนุนหลักเนี่ยจะมาจากศูนย์การแพทย์ที่แม่สอด
อืม อืม
นะครับแล้วก็รายได้ต่างชาติที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึง คือสาขาแม่สอดเนี่ยเขาเพิ่งเปิด
ค่ะ
แล้วมันก็ยังมีผลขาดทุนอยู่แต่ว่าเราก็เชื่อว่าในระยะถัดไปเนี่ยน่าจะเห็นผลขาดทุนที่ลดลงแล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะมีลุ้นพลิกมากำไรหรือว่า
อืม
break even ได้
อืม
นะครับส่วนในแง่ของฝั่งประกันสังคมบ้างนะประกันสังคมเนี่ยในช่วง Q4 เนี่ยจะมีการบันทึกกำไรจากการรักษาโรค chronic ประมาณสัก 40-60 ล้านนะคือมันจะมีหลายๆส่วนนะประกันสังคมมันจะมีแบบว่า
ค่ะ อืม
โรคซับซ้อน
อืม
โรคเรื้อรัง
ค่ะ
นะครับที่ใครทำมากได้มากใครทำน้อยได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะมีบรรทุกส่วนเพิ่มเข้ามาอีก
อืม
40-60 ล้านนะเพราะฉะนั้น Q4 น่าจะเป็นไตรมาสที่ดีมาก ส่วนทั้งปีเนี่ยปีนี้จะเป็นปีที่กำไรไม่คืออย่าตกใจนะว่ากำไรในปีนี้หดตัวถึง 57% เพราะว่าปีที่แล้วมันฐานสูงช่วงโควิดฐานสูงทุกโรงพยาบาลนะครับแต่ว่า
อืม อืม
ปีหน้าเนี่ยกำไรจะกลับมาเติบโตได้ 16% ก็คือจะเป็นฐานกำไรปกติแหละปี 23 กับปี
ค่ะ
24 จะเป็นฐานกำไรปกติของโรงพยาบาลที่จะ
อืม
เป็นเทรนด์ในการเติบโตในอนาคตและผ่านช่วงที่แบบกำไร โควิดที่แบบว่าไตรมาสหนึ่งเท่ากับทั้งปีในอดีตอย่างเงี้ยมันผ่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นของ CHG เองเนี่ยก็พักตัวลงมาในช่วงก่อนหน้าเนี่ย จะเห็นว่าลงจากปีก่อนๆเนี่ยที่ขึ้นไประดับแบบ4บาทกว่าเนี่ยลงมา3 บาทก็ลงมาประมาณ30กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม ค่ะ
สะท้อนเรื่องของ earning ที่แผ่วไปแล้วนะครับส่วนราคาที่ปักหัวแรงในช่วงวีคที่แล้วเรื่องของ ที่ทาง เรียกว่าอะไรนะ management
อืม
นะครับที่มีประเด็นนะครับโดนกล่าวโทษโดนลงโทษจากทางกลต.เนี่ยราคาก็สะท้อนแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาแล้วโอเคอาจจะมีประเด็นเรื่องของ ESG บ้างแต่ว่าก็มีการเชิญ
อืม
ผู้บริหารท่านใหม่กรรมการท่านใหม่เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าแรงกดดันหรือว่าประเด็นลบตรงเนี้ยหลังจากนี้มันน่าจะเฟดไปแล้วบวกกับกำไรที่ฟื้น
อืม
valuation ที่ต่ำตอนนี้ CHG Trade PE ปี 24เนี่ยแค่ประมาณแถวๆ 24-25 เท่า
ค่ะ
ซึ่งในอดีตเขาต้องเทรด30 บวกนะสำหรับ CHG เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยคิดว่าต่ำนะครับก็แนะนำมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่4
อืม
บาทครับผม
ค่ะ